แฮนน่าน่าจะเป็นพี่ไมค์ก็ได้ คือบุคลิกด้านนอกเขาจะดูเป็นคนเย็นๆ ไม่กล้าเข้าหาอะไรประมาณนี้ แต่พอเราแบบได้รู้จักเขาก็จะมีความแบบ
ร้อนร้อน ไม่ใช่
ความเป็นเด็กด้วยอะไรแบบนี้ใช่ชอบแบบอะไรที่น่ารัก
ที่นี่นึกถึงแฮนน่ากับตองค่ะ คือถ้าแบบแฮนมันจะมีความแบบ ถ้าแบบเป็นเด็กกับแฮนอะมันจะให้ feeling เหมือนแบบว่า ไปแล้วก็ยืนนั่งดูเขาพูดไปเรื่อยๆ แล้วก็ขำแบบ
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นความแบบมันเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยดูแล้วก็เพลินตาดีอะไรเงี้ย
พวกอะน้องแฮนนา
เฝ้าเมือเฝ้าเมือก
ลับมาพี่ คิดฮอดไลน์
ทุกคนเลย
ตอนนี้อยากกอดแฮนนาใช่อยากกอดแฮนนา
คิดถึง
ทุกคนว่าคิดถึงแล้วเราคิดถึงนะ
อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใคร อย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่า ใครมองรอบตัวหรือไม่ มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอกลัวกลัวกล้ากล้า อาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอ
มองไปมองมา มองกันไปมองมา
แต่ในวันนี้จะ
เหมือนได้ฟัง life coach แบบฟรีๆอะไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ
ก็คือมาดูนี่ก็ได้สาระ
ไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เองขอฉัน
นี่ไงงั้นแบบว่าแกล้งๆบอกรักหน่อยดิ
บอกรักเหรอ โอ๊ย
เร็ว
ก็รักพี่ไม้
มองหน้าด้วย มองกล้องด้วย เออต้องสมาธิฮึบ
รักพี่ไม้นะ
เพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทาง ที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลาง ความรู้สึกดีๆ
ยายายาใช่ขำอะไรขึ้นมา มีหลายแบรนด์แล้วก็ตอนแล้วโรงเรียนอ่ะก็จะมีเพื่ออะไรร้านอาหารข้างอยู่ที่เราเรียกว่า
ไม่ต้องมาจับได้ไหม
ไม่มีใครเปลี่ยนใจฉันได้ แต่ในฉันได้พบเธอก็มองไปได้ไกลถึงจุดหมายโอ้ ตลอดชีวิตฉันอยู่ตรงนี้มาเพื่อรอใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง